มารีวิวแบบเร็วๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับพลอย PS Auto ค่ะ และที่นี่เราอยู่กันเต็นท์ PS Auto บ้านสวนนั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Honda Accord EL นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2000 นะคะ ทุกอย่างก็จะแบบ bling bling หน่อยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่แบบเป็นโครเมียมนะคะแบบเขาเดินลายเส้นเยอะมาก ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟนะคะ นี่เลยโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ LED นะคะ Daylight นั่นเอง นี่จ้ะ โอเคนะคะสำหรับล้อนะคะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ แล้วก็ยางใหม่โยโกฮาม่าด้วยนะจ๊ะ ด้านข้างค่ะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ คันนี้จะออกสีขาวมุกๆเนาะ แล้วก็กรอบหน้าต่างเขานะเขาเดินลายเส้นแบบโครเมียมนะคะ กับกระจกนะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ มือจับก็เป็นโครเมียมด้วยนะจ๊ะ คันนี้ใช้คู่กับกุญแจนะคะที่เป็น Smart Keyless นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาดูมุมด้านหลังกันบ้าง นะคะสำหรับด้านหลังนะคะคันนี้นะคะก็จะมี Front Accord นะคะ iVTEC นะคะพร้อมโลโก้ H ตรงกลาง เขาเดินลายเส้นโครเมียมเส้นที่ 1 ด้านบน เส้นที่ 2 ด้านล่างด้วย แบบนี้ทุกคนแบบเห็นแล้วรถแบบระทึกใจอะหรูจริงๆ นะคะ รีวิวไปก็ชอบด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีกล้องหลังให้นะจ๊ะหนึ่งตำแหน่งนะคะ Truck Open ก็คือแบบกดยางนะคะ ขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่คันนี้นะคะ ห้องสัมภาระก็กว้างนะคะ ประมาณหนึ่งเลยคิดว่านะคะ มีถาดรอง Accord ตรงรุ่นด้วยนะคะ มีที่แขวนนะคะ สัมภาระที่แขวนได้ก็แขวนได้เลยทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เขาจะมีประตูอะไรเอ่ยตรงนั้นนะคะ เป็นประตูโดราเอมอนนะคะ อันนี้พลอยเรียกเองนะคะ จริงๆเป็นประตูที่ให้ทุกคนนะคะ ได้ ไม่ต้องลงจากรถ แต่สามารถหยิบของได้ที่เตรียมไว้นะคะ เตรียมรองเท้า เตรียมทุกอย่างไว้เตรียมขนมก็ได้ เสื้อผ้าก็ได้นะคะสำหรับผู้บริหารคนไหนที่แบบอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าอยากทำอะไรโดยที่ไม่ต้องลงจากรถลงมาเลยนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆ น่ารักมากนะคะ ประตูของเขาแบบนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านในบ้างว่าคันนี้นะคะ มีของเล่นอะไรบ้างที่แบบ นะเหมาะกับรถหรูแบบนี้นะจ๊ะโอเค เปิดมาดูกันที่ด้านในนะคะ คันนี้นะคะเขามีเบาะหนังสีดำนะคะ มาให้เต็มๆเลยนะคะ ทุกที่นั่งเลยนะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ ให้คนที่นั่งข้างๆด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าปรับกันแบบนี้ นี่เลยนะคะ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงนะคะ ได้หมดนะคะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กให้นะคะ ที่เก้าอี้ด้านหน้าด้วยนะจ๊ะ โอเค เข้าไปดูกันที่ด้านในเลยดีกว่า นี่ด้านในนะคะเข้ามาแล้วคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ปรับโหมดต่างๆ ควบคุมหน้าจอได้ทุกอย่างนะคะ ยังมีการขับแบบ Cruise Control นะคะ แบบนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ รับสายวางสายได้หมดนะคะ มี SRS Airbag ให้แล้วด้านในนะคะ ลายไม้ของเขาเนี่ยจะมีลายไม้นะคะ สลับหนังแบบนี้นะคะ ลายไม้เริ่มจากด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะเก้าอี้ Memory Seat ได้นะคะ ลายไม้ของเขานะ เป็นเซตเดียวกันหมดเลยนะจ๊ะไปจนถึงด้านหลังเลยทุกคนนะคะ แล้วก็รวมถึงตรงนี้นะคะลงมาจากคอนโซลนะคะ มีจอแสดงผลต่างๆแล้วนะคะ รองรับ FM AM AUX ต่างๆแล้วนะคะ มีแอร์นะคะ ทรงสูงแบบนี้นะคะ ให้เย็นฉ่ำไปถึงด้านหลังแน่นอนนะคะ ส่วนแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนั่นเองนะคะ เก๊ใส่ของ ก็มาด้วยนะคะ มีอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ทุกอย่างคือแบบยังอยู่ดีนะคะ ยังไม่มีอะไรพังหรือชำรุดเลยนะคะ ก็คุ้มอีกคันหนึ่งนะ นี่นะคะ สายเสียบ AUX USB อยู่ตรงนี้นะคะ Power Outlet ก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ Book Service ก็อยู่ด้วยนะคะ ภาษีพรบเราต่อให้ กล่องใส่แว่นด้านบนนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ เปิดได้แบบนี้ แล้วก็นี่เลยนะจ๊ะ นี่ ม่านบังแดดมีกระจกใบใหญ่มากทุกคน ใบใหญ่มากจริงๆนะคะ กล้องถอยก็มีมาด้วยนะจ๊ะ โอเคสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ราคาพิเศษเพียง
สวัสดีค่ะ
589,000 บาทนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยมีเครดิตเลย
สวัสดีจ้ะ
คันนี้ผ่อนตลอดสัญญาที่
เธอก็เข้า
11,000 เท่านั้นนะคะสูงสุดถึง
หมดปกติ
7 ปี ส่วนใครนะคะที่เครดิตดีมารับโปรดีๆกับเราได้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันใน
คันนี้เรามีโปรออกรถ 0% นะคะ
รายการ นี่นะคะ
ที่ 6 เดือนเลย 6 เดือนแรกนะคะ
เอาได้แล้วเหรอ
ผ่อนอยู่ที่ 7,500 ใครมีเครดิต
เธอต้องฟังอ่ะฟังในคอมเหรอ
นะคะมีประวัติดีๆนะคะ มาออกรถอีกคันหนึ่งนะคะ add ไลน์โทรหากันได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่
ฉันทำอะไรเธออ่านหรือเปล่า
ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะจ๊ะ ประตูโดเรมอนอยู่ตรงนี้นะคะ